สวัสดีนะครับ หมอ โต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่เขาพิมพ์ไปใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่3ถ้วยการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีข้อความไม่เข้าใจในเรื่องมุมมองในเรื่องความเป็นตัวตนในเรื่องเหตุในเรื่องผลในเรื่องสิ่งต่างๆที่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับชาวธาตุน้ำเป็นคนที่รักการเรียนรู้คุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่อย่างตลอดเวลาคุณเป็นคนที่วางแบบแผนคุณเป็นคนที่วางเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ความร่าเริงความโดดเด่นหรือเป็นพลังงานไพ่การมีสติการทำอะไรแล้วอย่างมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปได้นะมีพลังงานไพ่ Page of Wands การเริ่มต้นใหม่โอกาสที่มีไว้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้คนเห็นคุณเห็นค่า ในโอกาสที่ให้ไปนะครับการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นได้ที่ตัวของเราเองเราบังคับจิตใจใครไม่ได้เราบังคับความรู้สึกใครไม่ได้ในวันที่เรากลับมาเห็นในความรู้สึกในวันที่เรากลับมาเห็นในจิตใจของเราในวันที่เราเริ่มรักตัวเองมากขึ้นเราจะเห็นคุณค่าแห่งความรู้สึกในตอนนี้ของเราคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินคุณเป็นคนที่ออกแบบชีวิตให้กับตัวของเราเองนะเป็นพลังงานให้ความนิ่งคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่ยังไม่ได้หมดรักแต่เราเบื่อแล้วกับสิ่งที่เราทุ่มเทให้เท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดมีพลังงานให้ปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจนะหรือมีคนที่เอาปัญหาความขัดแย้งความวุ่นวายเข้ามาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นญาติเพื่อนพี่น้องเอาปัญหาเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะครับพลังงานให้ความเบื่อความไม่ได้ดังใจไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเราเสมอไปนะการที่เราปล่อยวางบ้างในเส้นทางเดินมีทั้งคำพูดคำเสียดสีคำนินทาคำให้ร้ายแต่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในมุมของเราเรากลับมาปกป้องในสิทธิในตัวตนของเราเอง Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาดีๆกำลังที่จะเข้ามาคุณจะอยู่เหนือแห่งโชคชะตาและวันเวลาที่เป็นของคุณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแค่วันเวลาที่เป็นปัจจุบันอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอดีตที่หวนกลับไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเลือนลางจางหายกำลังกลับมาเป็นอดีตและเป็นความรู้สึกและเป็นในสิ่งที่การพูดถึงการกล่าวถึงในสิ่งต่างๆที่เคยได้ผ่านมานะมีพลังงานไพ่10ไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงเท้าชาติน้ำทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่จะทำให้ถึงเป้าหมายแห่งชัยชนะและความสำเร็จหรือความทุ่มเทของคุณการดูแลของคุณความห่วงใยของคุณ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆสำหรับในความคิดของคุณกำลังมีความคิดถึงสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆหรือของเก่าที่เคยหายไปกำลังเจอในช่วงนี้นะมีพลังงานไพ่คนเก่าคนเดิม คนอดีตชาติของคุณหรือคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังคุณเสียใจกำลังหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่กับคุณหน้าคนเก่ากลับมาเป็นคนใหม่ที่รู้ใจ คนที่อาจจะเป็นฝ่ายที่มีสถานะที่โสดจะชอบพบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นคนที่เติมเต็มเป็นคนที่ห่วงใยเป็นคนที่เข้าใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันในวันที่มีคนคนหนึ่งเข้ามาหาเราและมีคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรู้สึกของเราเขาจะเห็นอกเห็นใจและเห็นความรู้สึกในตัวตนของเรานะมีพลังงานไพ่เดือแทมเปอเรนซ์สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันการยังตัดกันไม่ขาดหรือมีพลังงานไพ่จิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดคุณกับเขาเคยอธิษฐานจิตขอพรร่วมกันมาให้พบให้เจอกันในทุกภพทุกชาติไปในตอนนี้คนอดีตหวนกลับหวนคืนคนที่เคยสัญญาคนที่เคยผูกมัดในจิตวิญญาณเหมือนรักแรกพบเหมือนรักถูกชะตาเหมือนรักต้องชะตานะครับเป็นพลังงานไพ่ การที่เป็นบททดสอบในช่วงนี้เป็นพลังงานการที่คุณจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะในสิ่งที่คุณเรียนรู้ในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ฮารากัส ฮารากัสนี่คือไพ่ของพลังงานของการกำเนิดใหม่และชีวิตที่เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติของคุณจินตนาการความฝันและความสำเร็จและความหวังและการกลับมาเห็นในจิตวิญญาณและความรู้สึกในจิตใต้สำนึกของเราในวันที่คุณกำลังได้ยินเสียงตัวของคุณเองคุณกำลังผ่านเรื่องราวกับความรู้สึกในตัวตนของคุณเสียงแห่งความรู้สึกเสียงแห่งจิตใจและการพูดคุยกับความรู้สึกของตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบนะ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะครับมีพลังงานไพ่การตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3หรือมีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจในเรื่องมุมมองในเรื่องเหตุผลทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองการให้เหตุผลและการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะมีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ธาตุดินกันพฤษภกรคนที่เกิดวันพฤหัสได้คนที่เกิดวันพุธได้นะเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เราได้มาพบเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่เราได้มาพบเจอกันคนที่มีสัมพันธ์ร่วมกันมากรรมร่วมกันมาหรือเป็นคู่ทวินเฟรมที่เคยอธิษฐานผูกจิตผูกใจซึ่งกันมาที่ได้มาพบที่ได้มาเจอซึ่งกันและกันนะขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ น้ำนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน8 9ไม้เท้านะการปิดกั้นกันไปหรือการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารสำหรับบางท่านอาจมีการที่เป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดินถอยออกมาเพราะปัญหามันเกินเยียวยาเพราะปัญหามันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ปล่อยให้เราโดดเดี่ยวนะครับเป็นพลังงานไพ่ความผูกมัดความผูกพันและมีพลังงานไพ่การที่การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีพลังงานไพ่การเลิกราการหย่าร้างในวันนี้การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเริ่มที่จะปลดปล่อยการอดีตแต่ในวันที่เราเริ่มที่จะปลดปล่อยใครสักคนหนึ่งไปมันเหมือนเรื่องความรู้สึกที่เขายังคิดถึงและเขายังรักคุณอยู่เขายังเป็นห่วงคุณอยู่นะ The Chariot มีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยากทักทายหรือเป็นความรักของคนที่ห่างไกลกันความรักต่างกันโดยระยะทางต่างชาติต่างอำเภอต่างตำบลต่างวัฒนธรรมต่างภาษาซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ใน Knight of Swords นะ Knight of Swords คือพลังงานให้การฝ่าฟันการฝ่าฟันและการเผชิญหน้าชาวธาตุน้ำเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายคุณเป็นคนที่เผชิญหน้าทุกปัญหาคุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวและมีความเป็นผู้นำและมีความเป็นตัวเองสูงนะคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะ Knight of Pentacles เรื่องราวของคุณในสิ่งที่คุณจะเขียนในเส้นทางเดินของคุณในแบบแผนของคุณการวางแบบแผนสถานการณ์พวกนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรโอกาสมีความเสี่ยงเสมอมันคงผิดแผนไปบ้างมันคงพลาดไปบ้างแต่การที่เรากลับมาควบคุมอารมณ์และความรู้สึกที่เป็นตัวตนของเรามีพลังงานไพ่การเรียนรู้สำหรับบางท่านมีการที่ไปเรียนรู้เพิ่มศักยภาพให้กับตัวของคุณเอง การเรียนรู้ในสิ่งต่างๆหรือเป็นพลังงานไพ่การที่เราอาจเป็นฝ่ายที่กำลังเริ่มต้นในวันที่สิ้นสุดในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่กำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆกำลังที่จะเข้ามานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักความมีเสน่ห์ดวงความรักในช่วงนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่กำลังมีเสน่ห์เริ่มหันกลับมามองตัวเองมากขึ้นเริ่มแต่งตัวเริ่มทำเพื่อตัวของคุณเองเริ่มส่องกระจกที่มองเห็นตัวตนของคุณคุณกำลังสัมผัสถึงความรู้สึกกับคนที่รู้ในความรู้สึกคุณกำลังเห็นในตัวตนของคุณจัดเม้นผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำไม่มีใครที่แก้กรรมให้แก่ใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำแต่เราสามารถเสริมพลังงานของไพ่จิตวิญญาณและพลังงานบวกในวันที่เรามีออร่าแห่งความสุขความสมหวังจะมีคนที่เสียดายเราจะมีคนที่เจ็บปวดทุกครั้งที่เขาเห็นคุณจะมีคนที่เจ็บปวดทุกครั้งที่เขาพลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปนะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันนะครับเป็นพลังงานไพ่การกลับมาคิดการกลับมาไต่ตองเป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือได้หรือพ่อแก่ฤาษีได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีคนที่กำลังตื่นรู้หรือกำลังขาดแสงสว่างคุณคือแสงสว่างที่ทำให้เขารู้ใจตัวเองมีคนที่กำลังเหงาใจเหงาในความรู้สึกที่เคยพูดคุยที่เคยหยอกล้อที่เคยล้อเล่นที่เคยวางแบบแผนที่เคยวางเป้าหมายที่เคยมีคุณอยู่ด้วยน่ามีคนที่กำลังเจ็บปวดหนักมากและกำลังได้รับผลแห่งการกระทำวิบากกรรมที่เขาทำลงไป ในเส้นทางเดินการกระทำในต่างสิ่งต่างๆจะมีคำถามและมีคำตอบของมันอยู่แล้วในเส้นทางเดินในบั้นปลายในสิ่งที่เป็นจุดจบในเส้นทางเดินและก็ต้องเริ่มต้นใหม่เสมอนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Fool นะ The Fool คือการอิสระและเป็นพลังงานไพ่ความว่างเปล่านะครับในเส้นทางเดินในตอนนี้มีคนที่รู้สึกถึงความว่างเปล่าขาดหัวใจขาดความรู้สึกคนที่ไม่เข้าใจความรู้สึกคนที่ไม่เข้าใจเรื่องความห่วงใยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่เข้าใจเราในวันนี้มีคนที่กำลังเข้าใจในความรู้สึกของคุณการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันความรักคือการดูแลความรักคือการเกื้อกูลความรักคือการเกื้อหนุนและดูแลเอาใจใส่ของคนที่เรารักของคนที่เราแคร์ในวันนี้เราจะเป็นคนที่ถามกับหัวใจและความรู้สึกของเราว่าในวันนั้นเราทำเต็มที่แล้วแต่ในวันนี้เราจะเป็นคนที่ให้โอกาสหรือเราจะให้อภัยหรือเราจะเปิดโอกาสมันอยู่ที่ตัวของเราเองว่าเรายังพร้อมให้อภัยกับคนคนนั้นหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่สามเหรียญสิ่งดีโชคดีโชคแบบฟุกๆชาวธาตุน้ำอันมีโชคที่เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวนะเป็นพลังงานไพ่สิ่งดีโอกาสดีสิ่งมีค่า หรือเหรียญที่มีค่าเนี่ยคุณเก็บไว้ในความรู้สึกของคุณสิ่งที่เราจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งมันคือหัวใจมันคืออารมณ์และมันคือความรู้สึกที่เป็นความรักและความห่วงใยซึ่งกันและกันการตัดกับความรู้สึกมันคงยากในความรู้สึกเพราะมันยังมี The Temperance มันยังมีความผูกมัดมันยังมีความผูกพันมันยังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่นะในวันที่เขาหลงไปในวันที่เขาพลาดผิดไปในวันที่เขากำลังตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้เขาคิดถึงวันที่เราเคยดูแลวันที่เราเคยบ่มเพาะวันที่เราเคยสร้างด้วยกันกว่าจะเริ่มเป็นรากฐานกว่าจะเริ่มเป็นผลิดอกออกใบและออกผลในตอนนี้มีคนที่รอคุณอยู่รออาการให้อภัยรอการให้โอกาสจากคุณ King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่มีความตั้งใจคุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวและความตั้งใจ active ในเรื่องการงานหรือในช่วงนี้ออกแนวบ้างงานขยันทำงานในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักอีกครั้งหนึ่งนะการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันกรรมสัมพันธ์ที่เราได้มาพบเจอกันหรือเขาต้องไปรับกรรมก่อนผลวิบากกรรมที่เขารู้แล้วว่าใครคือความรักใครคือรักแท้ใครคือคนที่เข้าใจความรักเทิด ลังให้ตายยังไงก็ไปอยู่ดีถ้าคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรานะด้วยจิตอธิษฐานนำพาแห่งรักให้เราได้มาพบเจอกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับว่าในปัจจุบันความรักของคุณเป็นเช่นไรนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำมีไพ่พลังงานไพ่ความอึดอัดความไม่สบายใจ มันมีเบื่อบางเรื่องราวที่ไม่สบายใจกับเรา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่บอกความรู้สึกให้กับใครได้รู้ เพราะคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เพราะคุณเป็นคนที่เก่ง เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถในตัวตนของคุณเอง ถามว่าเราเหนื่อยไหม เราก็เหนื่อย แต่ในสิ่งที่เราทำเพื่อตัวของเราและเพื่อครอบครัวของเรา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่มุ่งมั่นอยู่ในช่วงนี้นะ ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและเป็นพลังงานไพ่คนที่มีความเป็นผู้นำครอบครัวนะครับ เป็นพลังงานไพ่5ดาวมีพลังงานไพ่ The Moon The Moon ความคิดถึงความโหยหาความคิดถึงกำลังเดินทางไปหาคุณ ความคิดถึงความรู้สึกเดียวกัน ในวันที่เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาต่างฝ่ายต่างคิดถึงซึ่งกันและกัน ความรู้สึกของคุณกับเขาเป็นความรู้สึกเดียวกัน ใจที่ห่างไกล ความรู้สึกของเขาอยู่ใกล้คุณนะ มีพลังงานให้การเดินทางการ take action การติดต่อคุณก่อน หรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่ส่งข้อความไปทักทาย ไปง้อกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักที่เราได้มาพบเจอกัน สำหรับบางท่านนะมีการที่ปลดปล่อยการดีที่ผ่านมาก็เริ่มต้นให้กับตัวของเราเอง หรือการเปิดใจรับคนใหม่เข้ามา คนคนนี้อาจเป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนกัน หรือเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องความรู้สึกของคุณ เป็นคนที่เอาใจเก่ง เป็นคนที่คอย take care เป็นคนที่คอยดูแล เป็นคนที่คอยห่วงใย The Star ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มจักรวาลแห่งนี้ คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครนะ มีดวงดาวนับล้านล้านดวงจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกิน คุณกับเขาได้มาพบเจอกันจักรวาลส่งเราให้ได้มาพบเจอ ความรู้สึกที่เราได้มาพบเจอกันแล้วในตอนนี้มีพลังงานไพ่สี่เหรียญ มีไพ่ของเจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบคือคำพูดโกหกคำให้ร้ายการว่าร้ายการนินทาการปกปิดการซ่อนเร้น มีคนที่ปกปิดใจของเขาไม่ได้ ตอนนี้เขายอมรับผิดในทุกเรื่องเขายอมรับผิดในทุกๆอย่าง ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริง การทำให้ดังการปิดบังการซ่อนเร้น ความลับที่ไม่มีในโลกใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับก็กำลังที่จะเปิดเผยนะ มีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles มีพลังงานไพ่ Death Death คือการจบการเลิกรา ความพลัดพรากการหย่าร้าง มีพบมีเจอมีจากมีลา เป็นไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ในวันที่รักกันก็ต้องจริงใจต่อกัน ในวันที่จากกันก็ขอให้จากกันด้วยดี ในวันที่ไปแล้วไม่ได้ดี ขอให้กลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์เรายังพร้อมให้อภัยกับเขาอยู่หรือเปล่า เราจะเป็นคนที่ถามหัวใจ และความรู้สึกของเราในเอาครับ มีพลังงานไพ่คนที่คลั่งรัก เขาแอบคลั่งรักคุณหนักมากนะ เขากำลังแอบมองแอบสืบแอบส่องมองโปรไฟล์มองรูปคุณมองภาพคู่ มองรูปคู่ของคุณกับเขาที่เคยถ่ายร่วมกันนะ มีคนที่แอบหวังเล็กๆที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างคือกิเลสความรักก็เป็นกิเลส ยิ่งรักมาก ยิ่งทุกข์มาก ยิ่งหวงมาก ยิ่งแคร์มาก ความรู้สึกของเรายิ่งแคร์เขาในวันนั้น ในวันที่เราเริ่มที่จะไม่แคร์เขาหรือในวันที่เราเริ่มที่จะไม่สนใจ คุณจะอยู่เหนือแห่งพลังงานของไพ่ Devil ทำให้เขารู้สึกคลั่งคุณทำให้เขารู้สึกไปไหนจากคุณไม่ได้นะมันมีแรงผูกมัดมันมีแรงผูกพันมันมีแรงพันธนาการนะครับเป็นพลังงานไพ่เด็กถือถ้วยนะคนที่อายุน้อยกว่ากันคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นไพ่พลังงานไพ่ Judgment นะการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นไพ่ของผลวิบากกรรมเขายังมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกับคุณที่ยังตัดกันไม่ขาดยังเป็นคู่กรรม กันอยู่นะสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่เราเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมามีคนที่อยากกลับมาแก้ไขในผลแห่งการกระทำที่เคยทำไว้แก่คุณการที่เราได้มาพบเจอกันแล้วการที่เราได้มาดูแลกันแล้วรักษาน้ำใจของคนที่รักไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่สองเหรียญการวนกลับใจโลเลใจวกวนคนที่โลเลคนที่วกวนคนที่ใจสับสนในวันนั้นอยากกลับมาเรียนรู้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้คำพูดคนก็เปลี่ยนได้หัวใจคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกของคนเราเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์โมโหมีอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจมีอารมณ์ที่ผิดหวังมีอารมณ์ทั้งความสุขความสมหวังความเสียใจในเส้นทางเดินของเรา ในโลกใบนี้มีวันที่เป็นปัจจุบันที่เราได้เรียนรู้ในทุกวินาทีในทุกลมหายใจกำลังที่จะผ่านพ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่กำหนดและมีคนที่กำลังเขียนเรื่องราวต่างๆในชีวิตของพวกเราอยู่ความรู้สึกในตอนนี้ชีวิตกำลังเริ่มพ้นผ่านกำลังเริ่มจางหายความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากวนย้อนเขาอยากพบเจอเขาอยากชดเชยวันเวลาที่ขาดหายไปนั่นด้วยผลแห่งการกระทำเขาอยากบอกคุณว่าเขายังรักเขายังแคร์คุณอยู่นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟนะสำหรับบางท่านมีการที่พบเจอกันในเรื่องการไปทำงานหรืออยู่ในแวดวงการงานเดียวกันหรือเพื่อนแนะนำให้หรือคนที่รู้จักแนะนำให้หรือมีผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยความฝันความหวังหรือคนคนนี้คุณเคยฝันถึงเขาคุณเคยคิดถึงเขาคนที่ต่างฝ่ายต่างไม่เคยเจอกันแต่ฝันถึงกันมันมีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้าไปผูกพันและไปผูกมัดซึ่งกันและกัน การที่เราได้มาพบเจอกันและเราได้มาเรียนรู้กันมันเป็นผลที่แห่งการกระทำที่เราได้อธิษฐานในหัวใจมาด้วยกันนะหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปคนคนนี้เข้ามาชัดเจนกับคุณนะครับพลังงานไพ่ใน8เหรียญความตั้งใจความพยายามการดูแลการสร้างอนาคตไปด้วยกันนะความรักคือความเข้าใจความรักคือการดูแลของคนที่รักกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician นะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Pentacles คนคนนี้อาจเป็นคนที่มีความเก่งมีความรู้มีความสามารถมีความเก่งในตัวของเขาเองเป็นคนที่มีเสน่ห์และเป็นคนที่วางแผนในเรื่องการเงินเก่งเป็นคนที่ละเอียดนะคนคนนี้อาจเป็นคนที่เข้ามาแล้วมันเหมือนกับการที่เรามีพลังงานเดียวกันมีเคมีเดียวกันมีธาตุเดียวกันคนที่มีธาตุเดียวกันแล้วมีความรู้สึกเดียวกันทุกคนมีธาตุดินน้ำลมไฟด้วยกันมีความรู้สึกและมีพลังงานไพ่ในตอนนี้คุณจะเห็นในจิตวิญญาณและในความรู้สึกคำพูดตรงกับความคิดความคิดตรงกับคำพูดและการกระทำตรงกับความรู้สึกที่แสดงออกมาของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะมูนนะความคิดถึงความโหยหามีคนที่คิดถึงคุณในทุกๆวันมีคนที่คิดถึงคุณตลอดเวลานะมีพลังงานไพ่เดอะไฮพิเทศมีพลังงานไพ่9เหรียญความสดใสความโสดสวยในรวยรอในแบบคุณคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์และคุณเป็นคนที่มีแบบแผนและคุณเป็นคนที่วางแผนการเก่งนะ ในเส้นทางเดินของเราและคุณเป็นคนที่ วางเป้าหมายให้กับตัวของเราเองความมีเสน่ห์สิ่งที่เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่คนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวของเราเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับในวันที่เขาไปเรียนรู้แล้วในวันที่เขากลับมาในวันที่คุณไม่ให้อภัยเขาจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดที่สุดและเขาจะเป็นฝ่ายที่ทุกข์ทรมานใจในวันที่พัดภาคในวันที่ภาครักแห่งความรู้สึกในวันข้างหน้ามีคนที่รอคุณอยู่ในวันข้างหน้าอนาคตที่ใกล้ๆอนาคตที่กำลังที่จะมาถึงเขาจะมาพบเขาจะมาเจอเขาจะมาเล่าให้คุณฟังนะมีพลังงานไพ่ในซีม เด็กถือดาบนะครับการแอบสืบเขาก็แอบสืบคุณตลอดเวลาว่าคุณเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างในวันที่ไม่มีเขาในวันนั้นในวันนี้เขาไม่มีเขาอีกแล้วเขากำลังคิดว่าในวันนั้นเขาพลาดโอกาสที่มีคุณไปนะเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกสตอรี่ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะทุกเรื่องราวเดินทุกผลแห่งการกระทำในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาสัญญาคุณคือความรู้สึกคุณคือหัวใจคุณคือแรงผลักดันให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปเป้าหมายเดียวกันมีคนที่กำลัง วนกลับและอยากเดินร่วมในเส้นทางเดินกับคุณนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามเข้ามาพูดคุยกับหมอโต๊ดกันได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ